ย่อยเนี่ย มันไปรับจำนำค่อนข้างไกล เมื่อช่วงเช้าผมประชุมที่ อำเภอท่าคันโท ที่ ราคาจำนำจะอยู่ที่3 บาท แล้วบางคนก็ เอา ใส่รถ อีแตนไปพอจะถึงคิวก็ไม่ได้ขายมันเสียแล้วครับนั่นก็ อาจจะนิดเหรอสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมาไหมครับถามเกิดว่า
ก็มีคุณทัศน์นะครับ เนื่องจากวันนี้ท่านพาณิชย์จังหวัด มอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่ในการเข้าร่วมโรงงานแป้งมันกาฬสินธุ์อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอเมืองนะครับเส้นทางไปสาขา ซึ่ง โรงงานหลักในครั้งหลังสุดนะครับก็ได้รับการยืนยันนา ได้เปิดเริ่มมาตั้งแต่เดือน วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับณขณะนี้ไปแล้ว 18,846.403 ตันรวมทั้งสิ้นก็ จำนวน 37,255.52 สำปะหลังออกสู่ตลาด ราคามันสำปะหลังเริ่มขยับสูงขึ้นเนื่องจากว่าผู้ประกอบการนะครับได้พยายามที่จะจำเป็นต้องเก็บสต็อกไว้ก่อนแล้วก็ ลดความเสี่ยงของตัวเองบาทกว่าๆนะครับถึง 2 บาท 30 ตังค์นะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ เพื่อจะรับจำนำมันหัวมันสำปะหลัง จาก การผลิตมันสำปะหลังนะครับจำนวน 250
ในละแวกตรงนี้คือบริษัทสำนักพัฒนาการเกษตรครับ ไม่ทราบว่าทางผู้แทนจะเข้ามาไหมครับ
ต่างจังหวัด แล้วก็สรุปผลแล้วเราสามารถที่ดำเนินการได้หากโรงแป้ง เปิดให้เรา ส่งนะครับตอนนี้จุดที่พร้อมและสามารถดำเนินการได้ซึ่งเราได้ไปดูและตรวจสอบพื้นที่แล้วจุดที่หนึ่งก็คือในส่วนของบ้านโคกกลางนะครับตำบลดงมูลนะครับซึ่งมีลานมันมีแต่ช่าง มีอะไรเรียบร้อยส่วนจุดที่สอง
ส่วนตัวแทน ของทาง เกษตรกรทางพื้นที่ อาจจะขอทางท่านเกษตร ของหนองกรุงศรีที่รู้เรื่องใช่ไหมท่านก็เป็นตัวแทนที่ได้คุยกับทาง
130 แปลงนะครับพื้นที่ 46,000 กว่าไร่นะครับซึ่งล้านนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเข้าร่วมโครงการนะครับขณะนี้ในส่วนของอำเภอหนองกรุงศรีนั้น มีเกษตรกรที่จะประสงค์เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 2,000 นะครับ ก็สาเหตุที่ต้องเปิดจุดจำนำเพิ่มเติมในการรับ นะครับ2อยู่ไกลโรงงานแป้งที่จะเข้าร่วมโครงการ หากเกษตรกร ขนส่งนะครับจากอำเภอหนองศรีเข้าไปยังนะครับซึ่งทั้งสองจุดนี้นะครับพร้อมที่จะดำเนินการให้แก่พี่น้องเกษตรกร ขณะนี้เรา
แค่ไหน จะทำยังไงจะได้คุยกัน มันก็แค่4เจ้าหรือ3เจ้า เจ้าที่4เขาจะเปิดได้เมื่อไหร่
ได้รับนำเรียนท่านพาณิชย์รับทราบและนำ เสนอและเพื่อทราบประชุมครั้งหนึ่ง
แล้วมันจะได้คุยกันเมื่อไหร่จะ
เต็มจังหวัดดำเนินการ เตรียมความพร้อมนะครับในการเปิดจุดรับจำนำเพิ่มเติมเพื่อ ลดภาระปัญหาของ
มันก็จะกระทบการแปรสภาพของผมเนี่ย จากนั้นจึงเราไม่ได้ถ้าหากว่า ใบบนทวนนั้นยอมรับน้ำหนักปลายทาง ตรงนั้นทำได้ แต่เกษตรกรจะยอมไม่ได้ ก็มีสองอย่างที่ว่ามันเป็นข้อหนักหนาที่เราสามารถคิดจะหรือว่าคิดไม่ตก
นะคะ เกษตรกรนะปกติแล้วเข้าไปขายมันสำปะหลังที่ลานย่อยนะคะ ก็จะโดนถอยน้ำหนักประมาณ 10% นะคะพอดีดิฉันได้เข้าร่วมประชุม ในชุมชนก็หลาย
ดำเนินการโดยเฉพาะธกสแจ้งมาเลยครับ ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ใช่เกษตรกรที่ เป็นเจ้าของข้าวจริงเนี่ย
ครับเรียนถามท่านถึงแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีครับ
ครับ ในเขตพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีท่าคันโท เขาวง จะเป็นแหล่งปลูกมันสำปะหลังแหล่งใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ปัญหาที่ประสบขณะนี้ก็คือไม่มี ลานมันหรือว่าโรงงานแป้งมันเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการกับอคส.ในการ รับจำนำหัวมันสำปะหลังสดเกษตรกร รายย่อยส่วนใหญ่ จำเป็นต้องขน มันสำปะหลังเนี่ยไปยังโรงงานที่เข้าโครงการรับจำนำ ที่อยู่อำเภอยางตลาด อำเภอเมืองซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลจะมีปัญหาขณะนี้เนี่ยจังหวัด กำลังเร่งหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประสานขอโควต้าขอคิวที่จะให้ พี่น้องเกษตรกรแถว หนองกรุงศรี ท่าคันโท ไปจำนำยังโรงงานมันสำปะหลังที่เข้าโครงการรับจำนำที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จะเร่ง โรงงานอีกหนึ่งโรงงานในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ที่ได้รับอนุญาตแล้วเนี่ยอยู่ระหว่างรอเรื่องถุงบรรจุภัณฑ์ก็ให้เร่งเพื่อที่จะ มาช่วยรับจำนำมันสำปะหลังสดซึ่งถ้า2จุดนี้สามารถขับเคลื่อนได้ก็จะได้ประมาณวันละคาดว่าประมาณวันละ400 ตันที่จะรองรับมัน ในโซนนี้ก็คงจะแบ่งเบา ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรไปได้ เราจะเร่งภายในก่อนสงกรานต์หรือว่าอย่างช้าก็หลังสงกรานต์นี้ครับ